แบบนั้นกินได้แล้วแบบนั้นแหละ
สีทุกท่านนะคะ
กินได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โ
อัน
นั่นแหละ
ห
ไหนไข่สุกไข่ดิบอะ มีไหม
นี่
อิ่มเลยอ่ะสามช้อนอ่ะไม่ต้องกินข้าว
นี่มันคืออะไรอ่ะ
นะ
มันคืออะไร
อะ
เอา
มันคือรากบัว
นั่นแหละ รากบัว
บอกเรากินได้ไหม
ได้
เฮ้ย เรากลัว
ได้ทุกคน
ไม่เรากลัวเขาผสมอย่างอื่น
ไอ้นี่เราก็ไม่รู้มันเป็นภาษาจีน
ใช่ใช่
อันนี้เรา
หมดนะ
ใช่นั่นแหละ เราไม่รู้ เราไม่กล้ากิน
ใช่เราก็ไม่รู้ กินได้ทุกคนที่วางอยู่ตรงนี้
อืม
อ่านี่ก็เหลวพอแล้วเราว่า
อืม
โอ
มันจะออกเห้ลวๆใสๆแบบนั้นเราก็ เลย
กินได้เลย
กินได้เลย
โอ
ว้าว
้
อุ้ยเราจะผอมแล้วทุกคน
เนี่ย นี่ค่ะ เอฟ ซี เราไม่กล้ากินเพราะว่าไม่ไม่มีภาษาไทย
ยังมีอีกสองกระปุกนะ
อ้าว
นิ้วเดียวมาบัก
โอ้โห วันนี้ทำไมใส่เสื้อสีขาวน่ะ ไปจะไปผสมปูนบ่
ไม่มีชุดใส่เลย
ว้าว
เพิ่งซักเมื่อเช้า
อุ้ยหนูจะผอมแล้วแม่ไทยบ้านแม่บ้านจะเห็นหนูผอมในบ้านสอง
เอ้า โอ้โห วันนี้ใส่เสื้อองค์ปู่เลยวันนี้
ครับผม
อืม นี่เมนู
หมดแล้ว
เมนูง่ายๆ
เออ
เอาต้มก็ร้อนๆแนน
บ้านเรา
ผัดบรอกโคลีใส่ไข่ครับ
ผัดบรอกโคลีใส่ไข่ อืม บรอกโคลีนี่ผัดแบบสดๆเลย
ลวกแล้ว
ลวกแล้วเรียบร้อย
ครับ
อืม
ใส่ไข่ถูกคลุกคลุกคลุกใส่น้ำมันหน่อยปึ๊บพอ
เออ เอาเชฟนะ เชฟวันนี้นะ ดูนะ
จำเป็นนะครับ
เออจำเป็น
เมื่อวานถ่ายเต๋อเอฟซีชมเต๋อใหญ่เลย
เราย่าไม่ไหวแล้ว เออ
เต๋อถ้าเก่งทำกับข้าวเก่งนะ
เออ
อืม
ให้ว่าทะลุครัวดีนะตรงเนี้ย
ฮะ
เนี่ย
ทะลุครัว
เออ
ไม่เดี๋ยวหมามันจะเข้ามา อย่าเลย คนที่จะหนักก็คือแม่ครัวนั่นแหละ เดี๋ยวเป็นเหมือนตอนนั้นไหนไหม
เออ
หมามันกระโดดมาได้โอ้โหกระโดดสูงด้วยนะ
หมาเข้าได้เหรอ
จ้ะมันกระโดดสูงมากเลยเต๋อ
ก็เออพูดถึงแล้วก็พลา
อืม
อืม
เข้าครัวก็อย่าลืมปิดกันเด้อถ้าลืมถ้าปิดปุ๊บนะ
ปิดแล้วนี่
อืม
ค่ะ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย ฮะ อ๋อเจียวก่อน
เอาไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
ขั้นตอนขั้นตอนของเขา
พักไว้ก่อนพัก ไว้ก่อน อืม
ถ้าเราทำพร้อมกันมันมัน
โอ
ละเอียดเกิน้ไป
นี่บรอกโคลี่เราเห็นแล้วนี่
ข้าวข้าว
มามา
สีเขียวมากเลย เขาสต๊อกน้ำไว้เรียบร้อย
ข้าว ทำกัน
เดี๋ยว
มะเขือมาจากไหน สวนตาชาญบ่
อืมจ้ามาม่า
โอ้ย่าเอามา เอ้าข้าวโพดก็มีนะทุกคน
กินได้เลยกับข้าวก็กินได้
นะข้าวโพดก็กินได้ อะไรก็กินได้
เอาพริกไหม
อ่ะนี่นะคะ
พริกในตู้ป่ะ
โอ้ มะเขือนะทุกคน แกงมะเขือ แกงเขียววงเขียวหวาน โอ้โห
มาตั้งตรงนี้ไหมพี่แอน
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
แอนเอามาตั้งเนี่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนปลาร้าให้กับครัวกลาง กินตลอดปีตลอดไป โอ้โห เยอะมากๆเลยทุกคน ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยเช้านี้ครัวกลางนะเขาเรียกว่าตะลึงเลยปลาร้า
มันจะมีสองกระปุกนะ
เอฟซีมอบให้
ก็พลาวิวพลาวิวถ่ายคลิปอะแวบๆมาถ่ายปลา
เออ เดี๋ยวเราคนน้ำปลาร้า นะนี่ฮะ อันนี้ให้ครัวจัดการนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ฝาส้มฮะ ฝาส้ม ฝาแดง เราก็จะโชว์ตรงนี้เลยนะท่านผู้ชม เนื่องจากว่ามันเยอะนะทุกคน โอ้คิดถึงคู่หูเราจังเลย
กูกูลืมขากล้อง
แล้วไปถ่ายคลิปยังไงเนี่ย
ขึ้นต้นไม้ถ่ายมือนึง
โอ้ยนะ คู่หูเราเก่งอยู่แล้ว
แต่รอมันเย็นก่อน
นั่น
ก็กินได้อยู่อร่อยอ่ะ
นะ เชฟเต๋อก็ปุ๊บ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 แล้วเอฟ
แป๊บนึงติดจืดหวานๆนิดนึง
ซี
อันนี้มึงชงให้กูทั้งถ้วยเหรอ
สามช้อนใส่เยอะเกินไป
อืม สุดยอดเลยนะ
สดเลยสดแบบเนี้ยสดแบบคนจีนเนี่ย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี นะสั่งน้ำปลาร้าให้
ครั้งแรก
เออครั้งแรก
ครัวกลาง
ปัจจุบันจะบอกมันก็บอกไม่ถูกเนาะต้อง ต้องประสบการณ์ตัวเอง
ต้อง มันต้องมีความหวานอยู่นิดนึง
ใช่
ต้องประมาณ หนึ่งช้อนสองช้อนหนึ่งช้อนครึ่งพอดี เริ่มผัดแล้วปะ
วัว ก็ เดี๋ยวพี่แอนก็ลืมมันมีแต่ ฝาอะไรเนี่ยพี่แอนมองมันมันเป็นฝาส้มหมดเลย
อะ
ฮะ
มองมาเป็นฝาส้มหมดเลยบอก
เออ
อันนี้ฝาแดง
อ่า
นี่ฝาส้มนะคะ เอฟ ซี
อืม
อ่าโอ้โห
ไม่หมด
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ
ยังไม่หมด
ยังยังยังไม่หมด ยัง ก็เราก็ไว้ใช้ ยังยังยังไม่หมด
อืมยังไม่หมด
โอ้ยข้างหน้าได้สามพอดีเลยดู
เออ
โอ้เข้าล็อกเป๊ะเลย
เออ
ถ่ายถ่าย สองสองอันนี้สองนี้นี่ สองมาทางนี้เออหันมา ขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีนะคะมอบน้ำปลาร้าสนับสนุนลุงป้าให้กับครัวกลาง
ใช่ ใช่แล้วเราก็มา
สุดยอดมาก
ไปขายเต๋อต่อนะ
ไปเราไปดูเชฟ
เชฟเต๋อ
ผัดบรอกโคลี่นะ
ผัดบรอกโคลี
นี่ค่ะโอ้โหดูผู้ใหญ่ใจดีมอบให้กับครัวกลางนะงานนี้
เอาแต่กระทะไม่ต้องเอาหน้าพ่อครัว
เอ้ยใส่ไข่ลงไปแล้ว โอ้ โอ้โห สุดยอดเลย อย่าน้ำลายไหลเด้อ
อืม
อืม อื้อหือ หอมขึ้นจมูก
เต็มจอเลยนะ
เฮ้ย
อะไรจะอร่อยเท่าล้างครก เดี๋ยวยังเป็นโบราณอยู่ล้างครกใส่กระทะ
อืม เอาเหมือนกันเลย
เออ
เดี๋ยวมันจะเปลือง
เออ
อืม เอฟซี
มันอร่อยตรงนี้แหละ
นี่นะคะสุดยอดมากเบื้องหลังนะดู
เออมาดูกระทะ
เบื้องหลังการถ่ายทำคลิปนะดูนะกว่าจะได้คลิปให้
เออมันสีสวยจังเลย
เอฟซีทุกท่านได้เห็น
สีสวยมาก
นะคะสีสวยมากเลยเต๋อ โอ้สุดยอดมากเต๋อเก่งโอ้มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วนะคะ ยาชินะคะมีข่าวดี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทโก้นะคะตอนนี้ยาชี
มีข่าวดีนะคะ ข่าวดี
คุณปู่ก็มาถึงแล้วนะคะหลังจากที่เรา รอตั้งแต่เช้า
เอาเอาเอาไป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 โอ้โห โอ้โห อืม ยาเช เมื่อวานได้ข่าวดีได้ยินคลิปข่าวดี
ดีว่าอะไร
เอาใครเลี้ยงปลาวันนี้น่ะ นานเห็นไหมเนี่ย
แม่ซูซาน่าเลี้ยงปลาห้าร้อยบาท
โอ้
ว้าว
นอกจากปลาแล้วมีอะไรอีก
แต่ปลานี่แหละ
<laughs>
ห้าร้อย
โอ
ปลาก็หน้าประตูเอาลงมาผักด้วย
้ อืม
แม่แม่นุช
แม่ซูซาน่า
แม่ซูซาน่า
อ๋อต้มปลา
แม่ซูซาน่าเลี้ยงปลา
โอ้
มะแกง
ต้มปลาเลยงานนี้
เตยกินเพอ
ผัดบรอกโคลี
ต้มต้ม
อุ้ยบอกโคกลี่น่ากินมากเลย
ผัดบรอกโคลี
เออ
จ้าพอพอรวมพอรวม
อันนี้อ่ะ
โอ้แม่น้อง
อันนั้นแม่ปุ๊เลี้ยงบ่
แม่น้องมิว
อืม
เลี้ยงใช่ไหมคะ มีอะไรมากินคะ ได้อะไรมากิน โอ้ย แน
อ่ะ
น
ไป
ผักชีส้มชีส้ม
คือโอยดังแท้ กินกับยูโกะมาสั่น
<laughs> เอา
เออรออยู่สอง
ขอบคุณแม่ซูซาน่านะคะเลี้ยงนะคะ
ไอ้พวกเครื่องมันไม่เละไว้
นะปลาสวเนาะต้มปลา
อ้าวเราถ่ายคลิปเราจะได้ มันจะได้ลงไปในคลิปไง
นี่นะ นี่นะ เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
ไม่เอากันวันนั้นหนูนี่แหละเลี้ยงพี่แอนให้พี่แอนเลี้ยง
อ่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี